สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Amon มีเมนูเด็ดๆมาโชว์นะคะ วันนี้แกงไตปลาค่ะ แกงไตปลาอร่อยมากๆค่ะ ใส่หน่อไม้ ใส่มะเขือ แล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ รสชาติก็จะเผ็ด เผ็ดมากๆค่ะ เผ็ดจนร้อนปากเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องทานนะคะ เพราะว่าของอร่อยหากินยากค่ะที่นี่ เผ็ดมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไตปลา ร้อนปากจนหมดเลยค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ เพื่อน แกงหน่อไม้ มาค่ะ มาทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ แกงไตปลาค่ะ ตอนที่ Amon นั่งทานพอดี มี มีคนข้างห้อง เปิดทีวีเสียงดังค่ะ ก็เลยคุยไม่ได้นะคะ Amon ก็ ขอชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทานข้าวเป็นเพื่อน Amon หน่อยนะคะ นี่นะคะแกงไตปลา อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ต้องมีผักเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆมีปลา ต้องทาน ข้าวกันนะคะ ตอนเช้ากับตอนกลางวันก็ ทานขนมปังนะคะเพื่อนๆ ทำงานก็มีเวลาพัก ครึ่งชั่วโมงก็ทานขนมปัง แล้วก็ตอนกลางวันก็ของทอดทานขนมปัง ที่ทำงานนะคะ มาค่ะ แซ่บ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 ค่ะ ใส่มะเขือด้วยนะคะ ใส่มะเขือ แล้วก็ ใส่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆมีหน่อไม้ด้วย ก็จะมี ปลาทูค่ะ ปลาทูใส่ปลาทูด้วยนะคะ รสชาติ ก็ จะ เผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่แกงไตปลานะคะ ถ้าแกงไตปลาแล้วเราแกงไม่เผ็ดมันก็จะเหม็นคาวนะคะเพื่อนๆ วันนี้เลยโทรไปสั่งให้เพื่อน แกงไตปลามาให้หม้อใหญ่เลยค่ะ หม้อใหญ่มาก หม้อ แต่ว่าเพื่อนทานเผ็ดมากๆค่ะเราทานไม่เผ็ด เพราะเรา เผ็ด เผ็ดมากๆค่ะ เพื่อนไม่เผ็ด แต่ว่าเราทานแล้วเผ็ดมากๆค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มจะเผ็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะเผ็ดแล้ว หยุดค่ะเพื่อนๆ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดเผ็ด อร่อยมากค่ะ ไม่อยากจะหยุดเลยค่ะ ความเผ็ดก็ไม่ปราณีเลยค่ะ เผ็ดสุดๆเลยค่ะ